สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะเอฟ ซีเร็ว
สวัสดีค่ะไหว้สวยๆค่ะลูก
ๆยกมือไหว้ก่อนลูก
เมื่อกี้หนูไปเล่นอันนั้นมานั่งอันนั้นแล้วก็สไลด์ลงมา
เอาสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ก่อนยกมือไหว้
อืมสวัสดีสวยๆเออไหนเล่าให้
อ่า
เอฟ ซี ฟังซิหนูไปไหนมาคะ
หนูไปเล่นอันนั้นหนูนั่งอันนั้นแล้วก็แล้วก็หนูก็ขี่ลงมาแล้วก็มีน้ำอยู่ข้างล่างแล้วหนู
บอ
ไปผจญภัยเหรอลูก
ก็ มุดเลย
อุ้ยสนุกเหรอคะ
เดี๋ยวมานี่มาลูกมา
ลิซ่าพาไป
เอาตั้งสติก่อนสินะ
เหรอคะสนุกไหมลูก
เดี๋ยว
แล้ว
เดี๋ยวครับ
อุ้ยกินกุ้งไหมยายแกะกุ้งให้เอาไหมคะ
แม่ พี่ซันอยู่ไหน
พี่ซันอยู่ไหน
พี่ซันเดี๋ยวก็มาลูกเดี๋ยวก็มา
มาถึงถามหาพี่ซันเดี๋ยวพี่ซันมา
พี่ซันไปฟิวเจอร์
กินกุ้งไหมคะ
พี่ซันไปไหน
พี่ซันไปฟิวเจอร์ลูกเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ถึงแล้ว ซันกำลังมากินข้าว
ไปกินไปกินข้าว
ไม่พี่ซันจะกลับมากินข้าวอยู่นี่
แล้วพี่ซันไปไหน
พี่ซันไป
พี่ซันพี่ซันไปธุระเดี๋ยวมาค่ะ
พี่ซันไปฟิวเจอร์ค่ะไปซื้อไปซื้อของค่ะ
ของใครใคร
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ต้องรอดู
แต่พี่ซันมีชุดมาฝากนะ
ใคร
ชุดนาริตะกับโตเกียว
ใส่ให้ยายดูหน่อยนะ
เจ้าของสุด
กินกุ้งไหมยายแกะกุ้งให้เอาไหมคะ
มันว่าสุดไม่ไม่ลูก
หนูกินอะไรมา ได้ค่ะอันนี้ไม่เล่นสกปรก
ป้าซื้อให้ว่าแม่นซุมือ สุดนั่นนะ
หนูกินอะไรมาคะ
วันพ่อข้าวซื้อสุดให้ร้านก็แล้วว่าโอ้ย
มาคนเดียว
ยายมาคนเดียวค่ะถามยายมาคนเดียวเหรอ ยายมาคนเดียวค่ะเพื่อนยายไม่มาจำยายรัดได้ไหม ยายรัดไม่ได้มาค่ะ
ทำไมอ่ะ
ยายรัดทำกับข้าวให้หลานอยู่ตอนยายมายายรัดเลยไม่ได้มาด้วย
โอเค
สวัสดีเผื่อยายรัดดูอยู่สวัสดีค่ะยายรัดทำไมยายรัดไม่มาหาหลานคะ
ขออนุญาตบล็อกขออนุญาตบล็อกผีเปรตออกไปนะคะออกไปแล้วนะคะ
แม่
จ้าลูก อะไรลูกอะไรกัด
แก้มแก้มเป็นหยังคือแดงลูก โดนอะไรคะอ๋อยุงกัดเอาแซมบักมาอ่ะนั่งตรงนี้เดี๋ยวยายไปเอาแซมบักมาหาให้
แม่แกะให้นะ แม่แกะให้นะ เอ
เดี๋ยวยายเอาแซมบักมาหาให้
แกแม่แม่เห็นในโทรศัพท์หรือยังว่าหนูนั่งอันนั้นแล้วก็ลงมาเลย
พี่ใส่
ค่ะ
แล้วก็หนูไม่กลัวด้วยนะหนูว่าไม่ต้องกลัวห้ามปล่อย
พี่ใส่แซมบักเดี๋ยว
ห้ามปล่อยเลยเพราะว่า
กระเป๋าสีชมพู
หนูลงน้ำจมน้ำเลย
เหรอลูกหนูเปียกไหมล่ะคะ
กระเป๋า
ไม่หนูหนูหนูใส่ชูชีพอยู่
กระเป๋าไหน อ๋ออยู่นู่น
เออ
แอนแซม
แม่หนูใส่
จ๋
บักบอก
ชูชีพอยู่แต่หนูไม่
า
แซมบักแซมบัก
เปียกเพราะว่าหนูไม่ได้ปล่อย
ขอหน่อย
อ๋อ
เพราะว่าหนูกัด
ยุงกัดแก้ม
โอ้ยหอมเลย
กินน้ำมันที่ทีเชอร์เอามาให้เนี่ยเอามาให้ดู
เอามากินก่อนเนี่ยเร็วเร็ว
ยุงกัดแก้มโอ้ยหละอีหละ
กินน้ำมัน
ไหนจานขอจานหน่อยค่ะพระแอนขอจานหน่อย
แม่
โอ้ยเสียนี่คือมาเลี้ยงตา
กินน้ำมัน
เลี้ยงตา
อ่ะ
มาจาก ไอ้อุ้ย
งำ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 กัด
แม่แม่อยากกินกับ
มากินกับซอส มีซอสด้วยไหมคะป้าแอนเอาซอสมาให้หนูด้วยนะ
เจ๊ขอถามอะไรคะ
ซอส
แอน
ซอสเด็กหน่อยมีบ่ล่ะ
เพื่อนสีน้ำเจียวอยู่ไหน
ว้ายยังคนลืมอยู่เนาะ
ซอสอันไหนซอสไอ้ดำๆนะ
อ๋อโซจูเหรอ
อาจารย์ โซยุ
โซยุโซยุ
เดี๋ยวเราไปเข้ามาแล้ว
ได้ไปไหนล่ะ
อืม
ชอบทำมาสบิบากิ ผม
เออมันอยู่
ที่สวยที่สีคนหาอย่างคนไม่ใช่
มาลูกมา เดี๋ยวลูกเดี๋ยวหาตูนสีน้ำก่อน
ราคา หาเยอะว่าจุกูฉัน
นี่ไง
สาว ที่เหลือดู
มาเลยมาเลยมายายทาให้
แป๊บนึงนะ
ไหนดูสิ
อ่ะ
โอ้ยยุงอะไรมากัดแก้มคนสวยเนี่ย
จิ้มซอสเอา
หนูชอบมากัดปกติหนูชอบมากัด
เดี๋ยวรอแอนเอาให้
เออทำไมชอบมากัดแก้มคนสวยเนี่ย
ชอบมา ไม่มันชอบปกติมันมาชอบกัดอะไรวะ
ปกติจะกัด
นี่เด้
กัด
น้องใช่ไหมกัด
อคำแพ
ใช่
น้องเกียวใช่ไหม
ง คำแพงต่อ
แต่มันไปกัดแมวนั่นน่ะ
เอากี่อัน
อ้าวเหรอ
น่ะเห็นไหมน่ะ
เรามีอะไร
อ๋อวาย
คุณต้องบอกอะไร
อันนี้แมลงวันไหม
แมลงวันมันเข้ามาได้ไงเนี่ยมันตามกุ้งมา
มันเข้ามาตามคน
มันเป็นจังใดมันเป็นจังใด
มันได้กลิ่นกุ้ง เดี๋ยวก็หายแล้วลูก
คำแพง
ยุงอะไรมากัดแก้มคนสวยเนี่ย
เรียกยัง
อย่าไปกิน
เกียวนอนเพิ่ง
หาแม่ไหม
อะไรอะไร
ตื่น
หาแม่ไหม
มาแม่มาลูกมากินกุ้งมาลูกมา มามากินจุ้งจุ้งจุ้ง
แม่อยู่
อะไรลูก
กินจุ้งไหมครับเกียวเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
อุ้ยเพิ่งตื่นงอแง งอแงงอแง
แม่อยู่ไหน
อ้างมัมมัมโอ้ย
ระบายสีไหมครับ
เก่งจังเลยลูกอ่ะนั่งตักยายดีกว่าจะได้สูงสูง
ระบายสีไหมไม่พาระบายสีไหมครับ
เก้าอี้มันเตี้ย
ไงได้
อร่อยไหมคะหิวแล้วสิ
อร่อยไหม เมื่อกี้บอกนะ
ตอนแรกหนูไม่กล้าแต่ตอนนี้หนูไม่หนูกล้าแล้ว
หนูไม่กลัวแล้วเหรอลูก
ใช่
หนูเล่นกับใครบ้างอะซีซ่าเล่นไหมซีซ่ากล้าเล่น
ซีซ่าเล่นแต่ซีซ่ากลัว
หรอ
อืม
โมเก่งนะเราอะ
อืม อืมอร่อยไหมคะ อร่อยไหม
ไม่หรอก
อร่อยไหม ยายจับตัวเป็นๆเลยเนี่ย ยายจับมาตัวเป็นๆ
ว่าไอ้สูงสูงหน่อยซีซ่าไม่เล่นแต่ถ้าตัวอะไรซีซ่าเล่น
เหรอคะ
ใช่ ไม่
คนเยอะไหมคะ
เล่นดึกซีซ่าก็เล่นเพราะว่ามันไม่น่ากลัว
คนเยอะไหมคะลูก คนเยอะไหมคะ
คนเยอะไหม
คนเยอะไหมเพื่อน
ไม่เยอะ
เหรอคะ
ไม่เยอะเท่าไหร่
แล้ววันหลังไปกับพี่กระตังนะพี่กระตังส่งอันนั้นมาด้วย พี่กระตังส่งอะไรนะมาที่เล่นน่ะโอ้ น่าไปมาก ตรงนั้นน่ะ
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเด็กเล่น มีน้ำตกด้วย
แม่ แม่หนูไปขี่เรือ แล้วทีนี้เขาบอกว่าให้ตบมือ จะได้พูดได้จะเปิดลงมาเลย
ค่ะ
ทราบหมดแล้วค่ะ
เอาซอสอีกไหม อืม
อ่าดู อ่าจิ้มจิ้มจิ้ม
อู้อร่อยจังเลยเอาข้าวด้วยไหมเอาข้าวด้วยไหมคะ
ว้า มันสีเข้มเลยเข้ม
ไม่ค่ะ
ละ <laughs> อีหลาจะจิ้มหลายลูกมันเข้มลูกถ้าอีตากินเข้มเข้มเลย กินอันแซลมอนเพื่อกันเพิ่นจิ้มแบบปักหลายเลย
ไม่ได้ตั้งใจจิ้มหลายดอกแต่ว่าของจุ่ม รายการเฮียลงไป
ยังยังมันว่า ปากยังมุกมุกมุก
แม่แม่
แม่จ๋าแม่จ๋า
เอามา
อืมว้าว
อร่อยจังเลยอ่ะ
แม่แม่ไม่ใส่ซอส
แล้วซอสมันบ่อน ซอสมันบ่อน
ซอสอันนี้บ่เข้ม
มันบ่เข้ม
อืมอืมไหนบอกชวน เอฟ ซี สิ
มาเด้อจ้า
เอฟซี ค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซีค่ะ
เอฟ ซีจ๋ามาเด้อจ้า
ชวนแล้วชวนชวน โอ้ยายกินแล้วลูกยายกินแล้ว
อ่าแล้วใครจะกินสีดำๆตรงนี้
เอา
อยากเข้า
อ่ะ
ให้แม่ให้แม่ให้แม่
ด้อม ใครอยากเข้าด้อม
ให้แม่ให้แม่
แม่
เอฟ ซี ไอแนะนำเพิ่นเด้อค่ะแม่ลูกว่าดูอยู่ไหมแม่ลูกว่าเป็น
เดี๋ยวยายตักให้ก็ได้เดี๋ยวยายเอาช้อนตักออกให้เอาวางไว้ลูกวางไว้เดี๋ยวยายเอาช้อนตักออกให้
แอดมินในด้อมอยู่
เอาวางไว้ในจานนี่แหละยายจะตักออกเอาวางไว้
ให้แม่กินสีดำ
เอาให้แม่กินแม่กินมันมันออกหน่อยแม่
แม่ แม่
อ่า
แม่แม่กินอันนี้ให้หน่อย
อ่ะ โอเค
สวย
โอเค
ไปให้อีกนะ
แม่ก็หมดแล้วอ่ะ
ปวดหลัง
นี่ยังอีกเจ้า
หิวเขาหิวเขา
หิวข้าวสิ
เนี่ยไป
ไม่ได้กินข้าวกันบ่หมูเจ้า
มันจะบูโซ่กลับมาบอก
หวานกับหวาน
ว่าเหรอตัว
ไก่กับไก่
มันเป็น มันเป็นการแจ้งมันบ่
เอามันยากไปไม่ใช่ไก่เธอกลับมาอ่อมโขกที่พุ่น
ยืดใส่นี่ไปใส่นี่
ที่เท่าไหร่หรอ
อยู่ทางเวทเกต
เวทอู้
ไก่ค่ะ
ทางนน
เส้นทันเวทเกตหุ่น
อย่าจมอย่าจม
อย่าจม
สิมาอยู่แตะเฮือนนี่บ่ เนาะลูกเนาะ
แผนกอยู่เฮือน
บอกแม่ว่าสถานที่แนวไหน
โอ้ย
ไปหอดแล้วก็จะอีหยังอันนี้ก็สิไห้มาก
<laughs> มาได้เล่นแล้วกับม่วนได้ล่ะ
เออเป็นหยังลูก
แผนกอยู่เฮือน
ได้เล่นแล้วผันม่วน
ไป
ฮู้แล้ว
แม่เอาซอสอีก
บ่พี่เอแล้วส่งมาให้เบิ่งแล้วว่าเป็นจังซี่แต่ข้อยฮู้อยู่ว่าหมู่เจ้าสิบ่อันนี้
ทำว่าบอกไป
บ่ข้อยบ่บอกข้อยตั้งใจบ่บอกเพราะคัน
ให้ยุ่งมาใส่กับผมที่นาฬิกาแบบเสา
คันส่งให้เบิ่งแล้วก็สิว่าอุ๊ยอันนั้นอันนี้ ก็สิมาเลือกเล่นตั้งแต่อันบ้านบอนสไลเดอร์อยู่นี่บ่
ว่าเป็นสีไห้ทั้งป้าทั้งหลาน
ก็ไปอันผจญภัยไป
เอ๊ะ
ผาดโผนนั้นได้ไหมล่ะเนาะ ตั้งบ่บอกคือนี่
แล้วสนุกไหมล่ะคะ
ใช่สนุก
สนุกนาริตะบอกสนุกค่ะ
สิมาเล่นตั้งแต่อัน
แม่เอาซอสเองหน่อย
กีฬาในร่มอยู่นี่บ่เนาะ
พูดพอๆลูกซอสอีกหน่อยค่ะ
ไปไปเล่นกับเอ็นอยู่นั่น
ขอบคุณค่ะแม่ก่อนขอบคุณค่ะแม่ก่อนขอบคุณค่ะ
คุณค่ะมามี คุณค่ะมามี
ขอบคุณ
มีไวไฟหรือยัง
แม่ ตอนมาถึงบ้านหนูก็ นั่งดูโทรศัพท์เลย
เก่งมากเลยลูก very good เลย
ถึงบันไดหนูก็เอาให้ไอ้ลุง
ค่ะเยี่ยมมากเลยลูกเก่งมากเลย ย่านแม่ด่าสมลูก กลัวแม่ด่าเหรอ
มันเป็นสีไห้
ฮะ
กลัวแม่ด่าเหรอ
ทั้งป้าทั้งหลานไป
กลัวแม่ว่าเหรอคะ
ไม่
ว่าอะไรคะ
เนี่ย
เออไปไปไป
เพิ่นมาคุยว่าเพิ่นนั่น
ไวไฟมีหรือยังลูก
ลงรถแล้วเพิ่นก็เศร้าเรียนโทรศัพท์มา ก็เลยว่ากลัวแม่ว่าเหรอไม่
เหรอ
ไม่ก็คือกลัว
ไม่
แม่ แม่หนูพ่ออะไรหนู
เจ็บอะไรแก
แสบอยู่ดิ
อืมอร่อยที่สุดเลยลูกบ้านเนี่ย อืม
เนี่ยเลย
แม่เฮ็ดพัดอีกอันหนึ่ง
เอามามามีแล้ว
มันมีอย่าง
น้องเพิ่นเพิ่งตื่น
แม่
มันไม่ยังผัด
แม่คะ แม่
จ๋า
แม่ซีซ่าบอกว่าจะไปไปหิมะแต่แม่แม่ซีซ่าแต่
กระเพาะอย่างดีเฮ้
พ่อบอก
แม่
กระเพาะปลากระป๋องบ่แม่เฮ้ เออกระเพาะปลากระป๋อง
แม่ แต่แม่ซีซ่าบอกแม่
ตัวใหญ่มันเด็ก
แม่ซีซ่าบอกว่าจะไป ไปหิมะแต่บอกว่าแม่ไม่อยู่
ค่ะ แต่ให้แม่บ้านเดือนมิถุนาแม่ว่างหลายวันอยู่
ผัดกะเพราปลากระป๋อง
จะไปหิมะที่ไหนคะ
ที่ไหนไม่รู้ รู้บอกข้างหน้า
เอาปลากระป๋องสิบ่แม่นบ่
หนูเคี้ยวได้ไหมเนี่ยมันเหนียวไหมลูกเคี้ยวได้ไหมคะ
บ่ปลากระป๋อง
น้องโตเกียวนอนเพิ่งตื่นทุกคนกำลังนิ่งอยู่
หืม
น้องกำลังงงงอยู่ค่ะน้องเพิ่งตื่นค่ะ
เดี๋ยวจะสิพัดจะสิกินว่ากินทุกคน
เออสั่งกระป๋อง
เอาช้อนให้หน่อย
แสบอีหลาแสบปุ่ง
โอ้ยยังเห็นยังเราเดี๋ยวมันกินเองเรา
จุ้งจุ้งจุ้ง
ก็สิ ก็สิเฮ็ดไก่มาอย่าง
อีหลาแสบนั่นประตูบ่ปิด แม่พูดปิดประตูให้เนี่ยค่ะ
ไอ้พวกปิดอันนี้ให้ไหมคะ
แม่งแม่งมั่นมันเขา
แม่ แม่
ให้แม่กินเหรอ ไม่อิ่มแล้วเหรอลูก
มามูมู
โอ้ยป้อนแม่โอ้ย น่ารักจังเล
Thank you baby
ยน่ารักจังเลยบ่แม่นอิ่มหรอบ่
อิ่มเหรอเนี่ยหันหาก่อนเพื่อนเพื่อน อิ่มบ่ลูก
กินมาไงอ่ะ
เอาน้ำไหม น้ำไหมคะ
อิ่มแล้ว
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 กินไก่มาไงอ่ะ
มันเช็ดปากหมด
แม่
เดี๋ยวไปล้างมือนะ
ตื่น
เดี๋ยวไปล้างมือล้างปากทีเดียวดีกว่าอ่ะ
ตื่นมาแม่ก็กินกาแฟก่อนเลยใช่ไหม
อ่ะกินก่อน
ค่ะเลิก
กินก่อนเดี๋ยวยายพาไปล้างมือล้างปากด้วย
ตื่นมาแม่ก็กินกาแฟก่อน
เอาอีกไหม
ทำไมคุณเหม็นแม่ไม่ขึ้น
เอาอีกไหมคะ
นี่ไงมันขึ้นอยู่ตรงนี้ไงลูก
ของป้าก็ไม่ขึ้นเหมือนกัน
โอเค
ป้า
อืม
ไปล้างมือล้างปากก่อนไปเดี๋ยวมาเดี๋ยว
อย่างหนู
แม่ก็ไม่
มานะคะ
แม่ก็
ไปล้างมือก่อนลุยมากเลย
แม่ก็ไม่มีใครคอมเมนต์เลย
เอาลุยมากเลย
มีลูกเมนมันไม่
กัน
ลุย
ขึ้นนี่
เลย
มากเลยไปล้างมือก่อน
โอ้ย
ล้างปากด้วย
แกให้พอหรือยาย
ปากด้วย
ล้างปากด้วยล้างมือด้วย
ยาย
ต้องปากด้วยล้างมือด้วย
ยาย ยาย
มันรับเลย
แกให้พอหรือบ่
ยังก็
แกให้พอหรือบ่
แกงใจบ่ได้เวลา
ผู้ให้ไม่พูดหลัง
เออ อันนี้น้ำปูปูลางอยู่
ผู้ให้ไม่พูดหลังไหนอ่ะ
เวลาหลายๆแนวกินอยู่ แกะแล้วยายมันกินซุมื้อนี้แล้วว่า
นั่นแหละก็เน่าถิ่ม
บ่ให้เออแกงไก่กับ
อย่าง
ให้พอ
มาแรงแกงแกงแล้วว่าให้พวกป้าพวกกินก่อน
ล้างไปหรอบ้าง
บัว
อาหารหลาย แม่ละไปซิวไม่ตู้ประหยัดคักกันว่า
บอกแล้วล้างไปตัว ล้างไปแล้วกันคือก็แช่น้ำไปมันสิบ่แง
ไปซิววัดอยู่
ที่เราแสดงว่าคือเรื่อง
แกงแม่บ่ไหวนั่น แกงไปกินนู่นแกงวะ
อีหยัง
นั่นไปแช่น้ำแล้ว
โอ้กินเขา
เออคนสั้นกับแกงกับกู เอาเลยเอาเสาเอาใส่กระเบีย
อืม
ใส่ปลาแดกเลย ก็ติว ไม่เห็นมันเข้มก็ สิกินผู้เดียว
อืม
นั่งลงเดี๋ยวค่อยเช็ด
แต่สองถุง
นั่งลงเดี๋ยวค่อยเช็ดออกอุ้ย
เราลงไลฟ์ก่อนทุกคน
เป็นสาวแล้วเนี่ย
เพราะว่าเดี๋ยว จะไปคุยงานประชุมงาน
เป็นสาวแล้วแล้วสวัสดี
แม่
มันจะไปประชุมงาน
เอฟซีก่อนแม่จะลงไลฟ์แล้ว
นี่เลยค่ะใครจะเข้าด้อม
แม่คะ แม่
ใครจะเข้าด้อมนี่นะคะ
อ่ะเช็ดมือเช็ดมือ
จ้าลูก
แม่
จ๋าจ๋า
แม่คะพรุ่งนี้แม่ไปทำงานไหม
พรุ่งนี้ไปค่ะลูกแต่วันนี้ไม่ได้ไป
พรุ่งนี้อ่ะ
พรุ่งนี้ไปค่ะแต่วันนี้ไม่ได้ไป
ใครจะนอนกับแม่
เพราะว่าอะไร
วันนี้นอนกับแม่ค่ะ
เขินมัน
แม่จะไป
ดีใจไหมดีใจไหม
ไปทำอะไร
ฮะ
เป็นถามยายว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้แม่อยู่
พรุ่งนี้ไปอะไร
พรุ่งนี้ไปโคราชค่ะ
บ้านไหม
โอเค
ค่ะ
เย้
เย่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 
ไอ้
แต่เดือนมิถุนาว่างหลายวันเลยค่ะ
เย็นจะเล่นดินน้ำมัน
เล่นดินน้ำมัน
เมื่อเดียวก็เปิดเทอมจริงเพิ่นเนอะ
ถ้าเล่นดินแล้วก็ไม่ไม่กินแล้วนะไม่หยิบแล้วนะ
อาทิตย์หน้า
ไม่หยิบอะไร
ไม่หยิบอาหารแล้วนะเล่นน้ำมันแล้วไม่หยิบอาหารแล้วนะ
พวกอาทิตย์โตเกียวไปเรียนเลย
อาทิตย์หน้าโตเกียวกับไปเรียนเหรอแม่นบ่นี่
มันจะเลอะ
อาทิตย์ที่สี่บ่แม่นบอก
มันสกปร
อาทิตย์ที่สามในตาเรียนสามอาทิตย์
ก
ไม่โตเกียวอาทิตย์ที่สี่
อาทิตย์ที่สาม
สามเหรอ
แมนเพราะว่านาริตาเรียนสามอาทิตย์ ที่จริงซัมเมอร์เขามีสี่อาทิตย์แต่นาริตาน่ะอาทิตย์แรกไม่ได้เรียน
ค่ะ
แต่ไม่
เออ
คนที่เขาเรียนก่อนอาทิตย์อาทิตย์สุดท้าย
แสดงว่าไปไปอาทิตย์ดีค่ะ
แมนโตเกียว
เขาจะเขาปิด
โตเกียวไป
มันรูปมัน
ก็วันจันทร์นี้นี่
เหมือนดินน้ำมันแต่มันเป็น
ใช่เขาปิดแต่โตเกียวจะไปถ้าว่าอาทิตย์ที่สามก็คือวันจันทร์นี่
อะไรอะไรนะ อักเสบ
แมนว้าลาจะได้ไปโรงเรียนเหรอติลูก
โอ้ยเขาซ้อมไปสู้มือค่ะไม่ตื่นเต้น
เหมือนเค้กไหม
ซ้อมลากกระเป๋าพร้อม
ค่ะ แม่เขาซ้อมไปสู้มือ
อย่าว่าบ่ตื่นเต้น
ว่าตื่นเต้น
บัดยามหิวนมอยากนอนก็ดีแอนแต่
ขอเป่าเด้อมือเรียกมือสองอีหลีอยู่แถวนั้นสแตน
อืม
บ่คืนยาก
บาย
บ่ได้
คืนยาก